เอาสำบายดีพี่น้อง YouTube สัปเหร่อครัวแตกและแฟนเพจสัปเหร่อลั่นทุ่งทุกคนครับ มื้อนี้มาเบิ่ง อันอันอันอิหยังเกาะ ขบวนเครื่องเคลือบครับนนท์เจริญกำลังสิออกไป ลืมเตรียมคำบอกมานะว่าไม่ยังดอก อย่าเปิดเพลงติดลิขสิทธิ์นะ ขบวนยิ่งใหญ่อลังการครับปีนี้ ก็กำลังสีเดินทางออกไปครับใช้เวลาเดินทางประมาณ ชั่วโมงออกออกยามใดเวียด ออกยามใด ใช้เวลาเดินทางประมาณ ชั่วโมงสองชั่วโมงครับสวัสดีเดินทางถึงครับเป็นตำบลที่ไกลที่สุด จากอำเภอ นี่ก็เป็น ไห กำลังสีออกครับ ถ่ายว่าไดพี่น้องมันอยู่กลางทางเนาะ ก็สิประมาณนี้ครับ กำลังเตรียมตัวครับเตรียมตัวจะเดินทางแล้ว นี่ก็เป็นขบวนของวัฒนธรรมเขมร มีการเซ็นไหว้ นี่แล้วก็ ที่ยิ่งใหญ่ครับ เวทีมวยพี่น้องเวทีมวย เวทีมวยก็ ของนนท์เจริญครับขึ้นชื่ออยู่แล้วครับค่ายมวยที่หลายที่สุด ของนนท์เจริญครับ คนตีนพี่น้อง ขับรถ เป็นเวทีมวยที่ นี่ก็ ของเล่าครับของเรา อันนี้ของสวยครับของสวย เป็นการเซ็นพิธีกรรม ไอ้ยังเกาะ ยังเกาะเซ็นประกรรมครับเซ็นประกรรมของสวย อันนั้นเป็นหมอลำซิ่งครับหมอลำซิ่ง หมอลำซิ่ง คุณ เป็นหมอลำซิ่ง เป็นหมอลำซิ่ง กำลังจะเดินทางออกไป แต่นนท์เจริญก็ ขบวนประมาณ เอาก็เบ้าอยู่นี่เบ้าอยู่เบ้าอยู่อ่า อันนี้เครื่องเสียนผีประกรรมครับ เสียงมวยพญามัก <laughs> นี่ครับเสียน ผีประกรรมมีเครื่องเสียน หลากหลายอย่างครับประเภทนี้สวย ขับเฉพาะนนท์เจริญนี่ยาวประมาณสองกิโลเมตรครับ บอกว่าไอ้ฮัดเทิงๆแน่นั่นตู้ลำโพงไหม เป็นตะลมใส่คนเถอะ
แล้วแต่ท่านแล้วแต่ท่าน บอกท่านเด้อ
บอกว่า
จะไปเว้าน้ำกัน
ซื้อสเตย์ มาใส่แหน่มันสิล่มใส่เขา มาไม่ยังดอก นี่เคียงไฟครับออกมาใหม่ๆเลยซื้อฮอดเคียงปั้นไหม จบแบบเท่ๆครับจบแบบเท่ๆ เอฟ ซี ขอมาจบแบบเท่ๆมาท่าน นี่ครับเทศบาลนะเทศบาล บ่ผ่านบ่ผ่านบ่ผ่าน ให้เบิ่งให้เห็นครับ แล้วก็สิไปเบิ่งอยู่บ้านกวดครับ จักตำบลนะบ้านเฮาอำเภอเฮาจักตำบล เก้าตำบลครับบ้านกวดนี่เก้าตำบล กำลังสิออกเดินทาง โอ้น อันนี้บ้านในเครื่องนึงครับไปก่อนเราก็มีเราก็ที่ยังพันออกมาจากอำเภอก็มี มีไอ้เทิดพระเกียรติมี เกวียนมีหยังครับหลายอย่าง แล้วก็นางรำครับ นางรำกับบ้านได้ออก อันนี้ก็ล่องอยู่ล่องอยู่ แจมแจมครับแจม เดี๋ยวเบิ่งหมอลำซิ่งหมอลำซิ่ง โอ้เครื่องโหลดแห้งเลย อันนี้หมอลำซิ่งนะเนาะ เออหมอลำซิ่งฮะหมอลำซิ่งครับ ล้อมล้อมหมอลำซิ่งเอานั่งลำไปตากแดดแห้งแต่เนาะมื้อนี้เนาะ ก็เสียวนั่งลำไปตากแดดแห้ง ลำยอดยุค หนุ่ยเห็นมั้ย จบแบบเท่ๆนะจบแบบเท่ๆนะ
โอ้ยผู้ใดก็สิมายืนเจ้าเนาะ เอาไปจังซั่นล่ะมัน
ผม บ่มีคนจับบ่
โอ้น่าสิเอาใส่ปิกอัพแล้วไปจอดไว้น้ำโฮมก่อนแกออกมาบางหนึ่ง
มันสิเหี่ยวเนาะเดี๋ยวให้ไปย่อมจับก็ได้ดอก บ่ต้องใส่คนขับ
ถ่ายรูปนะ
แหม่คนก็สิหลายแท้
ดอกบ่เหี่ยวดอกเหี่ยวก็ ก็เข้าขบวนคือดอกเนาะเหี่ยวก็บ่เป็นหยัง
เคียงเสียงตัวนั้นใส่หลายโพดใส่ซ้ำเขาก็พอแล้ว
อ๋อ นี่สี่พันหาเนาะนั่นสามหมื่นหาเนาะเครื่องเนาะ
เออ
คิดเบิ่งนี่ล่ะ
<laughs> ลงทุนซื้อเครื่องปั้นไม้เนาะธรรมดาที่ไหน ช่วย
ธรรมดาล่ะคือ
เอายาซ่องเคียงเสียนมาสูบบ้าง
ไปแบบก้อยไปแล้วว่าวะ
เออขบวนเลียนเลยนั่นเขาให้ออกหรอ
ไอ้ว่ามีรถตำรวจไอ้ว่ามีรถตำรวจแล่นก่อนอ่ะ
ตำรวจเลียนไม่หอดป้อมพูดแล้วยังสิมีตำรวจ อ่าแล้วไปบอกไปบอก ขบวนจะออกแล้ว ขบวนออกเลยขบวนออกเลยเพิ่นบอกมาแล้วนะ ออกเลยออกเลยออกเลย โทรศัพท์ไผสิบ่ฮ้อนบ่ รถแห่เฮากำลังไปครับ สองคันแล้ว นี่กำลังออก เหยียบแมวบ่นั่น แหม อ่ะเป็นอุบัติเหตุนิดหน่อยครับ อืมดีก็เหยียบคนล่ะพี่น้อง งานเครื่องเคลือบบ้านกวดทุกปีสิมี เหตุการณ์ที่บ่คาดคิดหลายๆอย่างนะพี่น้องเนาะ แต่ก็บ่ถึงบ่ต้องไปเว้าถึงครับเรื่องนั้น หัวแบะเลยว่ะ <laughs> เออ ไปครับ เคลื่อนแล้วครับเคลื่อนแล้ว อืมเราคุณพูด
ดูสายไฟด้วยครับสายไฟ จับใหม่ก่อนเลย
โทรศัพท์อย่าฮ้อนเด้ออีหล่ะ
ขอบคุณสัปเหร่อครับสัปเหร่อ
อ่าครับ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 เปิดคอยโพด ครับผมกำลังเดินทางมาครับรถกับสัญจรไปมาหลาย ทุกปีเพิ่นสิเอานางรำครับมาลำก่อน ลำอยู่นี่แหละลำ บวงสรวงเจ้าบ้านนี่หยังแล้วเพิ่นจั่งสิออกเดินทางนะครับเนาะปีนี้ก็ มีการขัดข้องแหน่นิดหน่อยครับเพราะว่าก็บ่ได้จัดมาสองปีแล้วพี่น้อง สองปีแล้ว นี่ก็กำลังเดินทางครับ กลัวมันเหยียบตุ๊กตา เอา ไปแล้วครับไปแล้ว โทรศัพท์ก็สิฮ้อนเออ เจมดก็โทรมาบัดนี้ อันนี้หมอลำซิ่งครับหมอลำซิ่ง มัดดีๆเด้อผู้ช่วย มันสิล่มไปทางหน้านะมัดดีๆมันสูง ใส่หลายก็มูโพด เอาคลิปนี้เอาซ้ำนี้แหละครับขอบคุณหลายๆครับสำบายดี